ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ adventure รวมทั้งหมด 3 รุ่น ประกอบไปด้วย CL300 CL500 และ XL750 Transalp ซึ่งขณะนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่า Honda จะเปิดตัว CL300 เป็นรุ่นแรกในวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2566 ในวันแถลงนโยบายประจำปี จากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา จะมีการเปิดตัว CL500 ในงานมอเตอร์โชว์ 2023 รอบสื่อมวลชนก็คือวันที่ 21 มีนาคม ส่วนรุ่น XL750 Transalp นั้นต้องมาลุ้นกันครับว่าจะมีการเปิดตัวด้วยหรือไม่ ถ้าโชคร้ายไม่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ อาจต้องรอกันยาวนานถึงปลายปีที่งาน Motor Expo 2023 แต่ถ้าหากว่าการผลิตของ XL750 นั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ของ Honda Motor ญี่ปุ่น เราก็อาจจะได้เห็นการเปิดตัวของมันที่งานมอเตอร์โชว์ 2023 พร้อมกันกับ CL500 เลยก็เป็นได้ และถ้าหากมีการเปิดตัวทั้ง 3 รุ่นที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ นั่นก็หมายความว่า Honda จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ adventure ทั้ง 3 รุ่นพร้อมๆกัน ในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากระแสมอเตอร์ไซค์แนวทาง adventure ของเมืองไทยกำลังมาแรงในช่วงเวลานี้ครับ จากสถิติตัวเลขการขายรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา รถบิ๊กไบค์ยอดนิยมอันดับที่ 1 ที่มียอดขายสูงสุดก็คือ CB 500X มียอดขายรวมทั้งสิ้น 2,032 คัน อันดับ 2 CBR 500R 1,380 คัน และอันดับที่ 3 CBR 650R 1,295 คัน นี่คือบิ๊กไบค์ยอดนิยมอันดับ 1 2 3 ของเมืองไทยในปีที่ผ่านมา และส่งผลให้ Honda สามารถครองอันดับที่ 1 ในกลุ่มบิ๊กไบค์เป็นเวลา 9 ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 ถึงปีพ.ศ. 2565 โดยมีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้นในปีที่แล้ว 6,598 คัน จากตลาดรวมทั้งประเทศ 17,467 คันครับ และในปีพ.ศ. 2566 นี้ Honda ก็มีการคาดหมายครับว่า ตลาดมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม Big Bike จะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นเป็น 20,500 คัน หรือเติบโตเพิ่มขึ้นประมาณ 17% และ Honda เองก็คาดหวังตัวเลขของตัวเองอยู่ที่ 8,150 คัน เติบโตเพิ่มมากขึ้น 14% ก็จะเห็นได้ว่า Honda นั้นวางเป้าหมายการเติบโตไว้สูงมากในปีนี้ โดยมีการให้ข้อมูลอย่างชัดเจนครับว่า ขณะนี้มอเตอร์ไซค์แนวทาง adventure กำลังเป็นที่นิยมชมชอบของคนไทย ดังจะเห็นได้จากตัวเลขการขายของ CB 500X ที่ทำได้สูงโด่งอยู่คนเดียว 2,032 คัน ตลอดช่วงเวลา 9 ปีที่ผ่านมา CB 500X กับ CBR 650R นั้น มีตัวเลขการขายรวมสูสีกันครับ ไม่สามารถบอกได้ครับว่ารุ่นไหนมียอดขายมากกว่ากัน ความร้อนแรงของ CB 500X ในปีที่ผ่านมาก็คือว่า Honda ได้มีการเปิดตัว 500 ซีรีส์ทั้ง 3 รุ่นพร้อมกัน ในวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2564 ทั้ง CBR 500R CB 500F และ CB 500X ทั้ง 3 รุ่นได้รับการปรับเปลี่ยนใส่โช้คอัพหน้าแบบ Upside Down ของ Showa SFFBP ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ปรับสปริง preload ได้ ดิสเบรกหน้าแบบเดี่ยวเพิ่มเป็นดิสเบรกหน้าแบบคู่ของ Nissin Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง แต่ว่าของ CB 500X นั้นเป็นแบบ 2 ลูกสูบต่อข้างครับโช้คอัพหลังเดี่ยวปรับปรุงภายในใหม่ ลูกสูบมีขนาดใหญ่ขึ้น รับกับโช้คอัพหน้าแบบ Upside Down และยังมีการปรับปรุงอีกหลายจุดบนตัวรถ ซึ่งการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ Honda ประกาศราคาเท่าเดิม นับเป็นราคาแบบ shock price ที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ไม่มีใครคาดคิดครับว่า Honda เปลี่ยนโช้คอัพหน้าเป็น Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่ แต่ว่ายืนราคาเท่าเดิม ก็เลยส่งผลให้ CB 500X กลับมาโดดเด่น และทำยอดขายได้สูงสุดอันดับที่ 1 ของตลาดเมืองไทยในปีที่ผ่านมาครับ สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ Honda ตั้งราคาเท่าเดิมก็เป็นเพราะว่า ในช่วงเวลานั้น Triumph จะมีการเปิดตัวรุ่น Tiger Sport 660 ในเมืองไทย โดยทำการเปิดตัวและเปิดจองที่งาน Motor Expo 2021 วันที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2564 ซึ่งเปิดตัวตามหลัง Honda ไม่ถึง 1 เดือน และก่อนหน้านั้น 1 ปีก็มีการเปิดตัวรุ่น Trident 660 ไปแล้ว ซึ่งทั้งสองโมเดลนี้ Triumph ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก แม้ว่า CB 500X Sport Adventure จะคนละคลาสกับ Tiger Sport 660 แต่ Honda ต้องการทำราคาแบบ shock price เพื่อดักลูกค้าไม่ให้ขึ้นไปเล่น Tiger Sport 660 นั่นเองครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะครับ เพราะว่ายอดขายของ Tiger Sport 660 ในปีที่ผ่านมาทำได้เพียง 55 คันเท่านั้น ขณะที่ CB 500X 2,032 คัน ส่วนคู่แข่งรายสำคัญก็คือ Versys 650 ของ Kawasaki ปีที่แล้วมียอดขายเหลือเพียงแค่ 100 คันเท่านั้น ลดต่ำลงจากปี 2564 ที่ทำได้ 179 คัน และในปี 2563 ที่ขายได้ 448 คัน ก็จะเห็นว่า Versys 650 นั้นวันนี้มียอดขายที่น้อยมากครับกำลังรอการปรับโฉมใหม่ และจะมีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ด้วย ตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ CB 500X สามารถต้านทานคู่แข่งขัน และสร้างกระแสแนวโน้มความนิยมรถมอเตอร์ไซค์แนวทาง adventure เอาไว้ได้ วันนี้ XL 750 Transalp คู่แข่งตัวจริงของ Versys 650 และ Triumph Tiger Sport 660 กำลังจะมีการเปิดตัวในเมืองไทยของเรา มันจะมาต่อยอดความสำเร็จให้กับ CB 500X ที่มีฐานแฟนคลับในช่วง 9 ปีที่ผ่านมากว่า 20,000 คน หลายคนอาจจะเบื่อแล้วถึงเวลาต้องเปลี่ยนรถ แน่นอนครับว่า XL 750 Transalp นั้นจะเป็นตัวเลือกใหม่ แต่ถ้าหากว่ามอเตอร์โชว์ครั้งนี้ยังไม่มีการเปิดตัว XL 750 อาจต้องรอยาวนานถึงปลายปีที่งาน Motor Expo 2023 ครับ เรื่องราวของ CL 300 CL 500 และ XL 750 จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ